โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่นา พี่นา
ว่าไงคะ <laughs> ทำอะไรมาเนี่ย
เราพี่หน่อย
ไป เหนื่อยไหมคะมาดูงานร้าน
ได้นิดหนึ่ง
เหนื่อยไหมได้มาเรียนไหม
แต่ ก็สนุกดี
ไฟมาโลเลยสิคะเนี่ย วันนี้มาอยู่ดึกจังเลยอ่ะ
ไม่ดึกดึกเหรอ
จะตี 5แล้วนะ
อะไร
<laughs>
พี่น้องก็อยู่ดึก
พี่โนอยู่เช้าแล้วค่ะ
ก็ใช่ก็ปกติพี่น้องก็ไม่เห็นอยู่แบบนี้
อ๋อ ต้องรีบหาเงินไงคะ แค่10 วันค่ะตั้งเอาไว้ว่าวันที่20ก็พอ น่าจะได้พอดี
ได้พอดี8 ล้านเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ไม่
โหเร็วขนาดไหนเลย
มันมีหลายอย่างค่ะมันมีหลายอย่างคือแบบว่า หลายอย่างมากกว่านี้ใช่ใช่
แล้วพี่โนตังไปทำอะไรอ่ะ
เออ ก็เกี่ยวกับแก๊งค่ะ
อ๋อ
ใช่แป๊บนึงนะ
เหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะแต่ว่า
ทำงานคนเดียวไม่เหงาเหรอ
ก็มีคนทักมาคุยด้วยตลอดจะเหงาได้ไงคะ
ใคร
อืมเหมือนจะชื่อมิเกลมัวค่ะ <laughs> ขนาดตัวเองไม่ว่างก็ยังทักมาได้เลย
เดี๋ยวค่ะ
แล้วใครจะไปเหงาได้ไงล่ะ เอ้า ก็จริงจะเหงาได้ไงจริงไหมล่ะ <laughs> หนูนั่นแหละเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่
สนุกดีแต่เหนื่อยหรือเปล่านะ
เหนื่อย
<laughs>
สบายมากแล้วก็ไม่ต้องขับ ให้คนในแก๊งขับ
จริงเหรอวะ
ใช่
จริงเหรอคนในแก๊งขับเหรอ
ถูก
ตำรวจก็ไม่มาเพราะตำรวจไปเคสอื่น
มาเมื่อกี้ก็โดนจับไปโดนตำรวจเอาคีย์ไปตั้ง2 อันน่ะ
โอ้โหตำรวจอยู่เหรออ๋อมันหมดเวลาแลู้วป่ะ
ใช่ตำรวจด ใช่มาหมดแล้ว
<laughs>
ไอ้หัว
ฮะ
เกล
หัวอะ
น้ำ
อยู่นู่น
เกลขอตังค์หน่อย
เอ้ยไม่ได้ไม่ให้ไม่มี จง
ใจร้ายว่ะ
เมื่อกี้ก็ประกันไปแล้ว2 ชั่วโมงน่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเบิกกับพี่โมนะโอเคไหม
โอเค
อืม
เฮ้ยหนูจะตายหนูหิว
โอ้หนูกระเป๋าอะไรคะ
เอาอะไรนะหนูมี
เอา ขายหมดเกลี้ยงเลยอ่ะเหลือห้าจานสุดท้าย
น่ะไม่ ลงไม่เหลือให้หนูเลยนะ
ก็นี่ไงห้าจานสุดท้าย
คือไม่มีให้หนูเลยดูดิเอาไปขายหมดเลยอ่ะ
แค่เหลือไว้ห้าจานสุดท้ายให้หนูเองค่ะ ไม่ขายเลยเนี่ย
แล้วใครหากระเทียมให้
ไปทำมาคนเดียวบ้างแต่เมื่อวานไปกะหลินมาค่ะไปช่วย
แต่หนูทำกระเทียมให้ไหม
อ๋อ ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะกระเทียมเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องไปทำใหม่ อีกจานหนึ่งมันอยู่ในตู้อ่ะ
แล้วก็คายออกมา
<laughs> ขายออกมาไปทำมาเพิ่มเลยดีกว่า
คายออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs> หรือกระเป๋าอะไรคะ
13นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้หกจาน
ขอคอน้ำ7 จานเลย
พรุ่งนี้เจ็ดจานเหรอ
ใช่7 จาน
โอเค ได้เลย ช่วงนี้หนูต้องทำงานแก๊งหนักขึ้นแล้วสิคะใช่ไหม
อ๋อถูกเพราะว่าแดนจะไอ้นี่บ้านแล้ว
อืมก็ต้องหนักขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ
น้ำ
แล้วต้องขึ้นเอาให้ฮานาอีกหรือเปล่า
พี่ฮานะน่าจะขึ้นเทียร์2แต่ว่าตาชามา ฮานะน่าจะขึ้นไม่ไหวเพราะว่า
อ๋อ
อาวุธป่าฉลามมันนั้นเราก็เป็นคนขึ้นให้หมดเลย
จริงเหรอไอ้ปลาฉลามหิมะนะ
ไม่ใช่หิมะป่าฉลามเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่จะเป็นคนขึ้นให้พี่ เฮ้ยทำไมอยู่ๆหิมะก็ตกก็ไม่รู้อ่ะพอแกไปนั่งรอพี่นอยอยู่ตรงนั้นตอนแรกฝนมันตกแล้วอยู่ๆหิมะก็ตกเลยอ่ะ
อืม
<laughs> สวยมากเลยอ่ะ อากาศดีดี ชอบอ่ะ
ได้มาเยอะมาก
ได้มาเท่าไหร่
วันนี้ได้มา400,000แล้ว
ว้าว คนอะไรฟาร์มวันเดียวได้เป็น400,000เลยเหรอ
ใช่
เอ้าบอกว่าชอบไหม โอ้แล้ว หิมะหาย
ชอบเหมือนกันค่ะ
ชอบ หิมะ
ชอบไอตัวข้างหลังเนี่ย <laughs> โอ้ย จริงๆเลย
จริงๆเลย
ฮ่ย น่ารักจัง
ได้ไหม
นิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำอีก
เหนื่อยแน่ เลย
ต้องหากุ้งวันละ อืม อื200แต่200ตัวให้ได้
โห
แปลว่าต้องตกประมาณ5รอบ ถ้าได้ก็จะได้ประมาณวันละ500,000กว่า600,000
โหอย่ายก พี่น้องสู้ๆ
ยังไม่ถึงยอดเลย เออ ใคร ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินอันนี้ใครอ่ะแอลเหรอ จะ เอาเท่าไหร่ กี่โมงอ่ะสักอีกสักแป๊บได้ปะ โอเคครับโอเค
อะไรอ่ะ
ไอ แอลไงหมอที่โรงพยาบาลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ออเดอร์ประจำ
แล้วเขาสั่งเหรอ
เป็นลูกค้าประจำไปแล้ว ใช่
เขาสั่งกี่จาน
20จาน
โอ้
20จานแป๊บเดียว 20 จานก็แค่8 ตัว
แล้วพี่นนท์จะไปทำเหรอ
ไม่แค่8ตัวครับพี่โนมีอยู่แล้วเหลือแค่ไปคราฟเฉย
ไม่นอนอีกเหรอพี่นนท์จะไปดิใช่ไหม
ๆอืน่าจะไปคราฟแล้วก็อาจจะไปทำไม้เผื่อไว้พรุ่งนี้กับ ทำกระเทียมเผื่อไว้พรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวไป training แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยนอนค่ะ ทำหลายอย่างมากวันนี้พี่โนทำหลายอาชีพมากเลยตั้งแต่เป็นประชาชนอะ เป็นชาวประมงไปหาปลาเป็นเชฟทำอาหาร เป็นแก๊ปส่งอาหารเป็นเด็กซ่อมไฟ
เหนื่อยแย่เลย
ทำหมดเลย
น่าสงสาร
เฮ้ยแต่ได้เงินเยอะไงจะได้สบายสบายอนาคตจะได้ plan เอาไว้ว่า50 ล้านต้องใช้เวลากี่วัน
เดี๋ยว50 ล้านเรามาทำอะไร
น้าบอกให้เอาไป50 ล้านไม่ใช่ไง
อันนั้นลุงต้องขอพ่อหนู
แบบว่า อ๋อ ก็ทำเผื่อไว้ก่อนไง
พี่น้องคิดว่าพ่อหนูจะให้เหรอ
อืม50 ล้านนั้นมันสลบได้กี่ทีนะ
โหเยอะเลยนะ
น่าจะไหวอยู่ค่ะ น่าจะสลบ จนลืมไปเลยว่า ปกติต้องเดินหรือนอน ไหวชิว ตีไปว่า700ต่อรอบแลนเขียวมันในเมืองใช่ปะล่ะ อืม หรือว่าสร้างแก๊งอยู่คนเดียวจะได้เหลือ500โดนค่ารักษาแค่500ได้เยอะหน่อย
เดี๋ยวเหอะ
<laughs> สร้างแก๊งอยู่คนเดียว
ไม่โดนหรอก
10ที7,000 100ที70,000 พันที700,000หมื่นที7 ล้านอุ้ย ได้ตั้งหมื่นกว่ารอบเลยนะที่สลบ <laughs>
<laughs> โอเค
หืม
โอเค
<laughs> วันนี้ก็พักผ่อนได้แล้วนะคะคนเก่ง
สาม
14:15ถ้าว่างก็ ไปนะคะแต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรค่ะเพราะอยู่ทั้งวันอยู่แล้ว
14 15
อืม
โอเคนะ
ถ้าว่างนะคะถ้าไม่ว่างไม่เป็นไร
2 วันเหรอ
ใช่ลินกับอากิลา2 วันค่ะว่าจะไปด้วยกัน
พี่โนเต่าเก็บเห็บพี่โนเจอโจมาไหมตอนที่พี่โนไปเก็บอะ
เราไปเก็บแป๊บเดียวเองไม่ได้ไปบ่อยค่ะ
แล้วเจอไหมตอนวันนั้นอ่ะเมื่อวานใช่ไหม พี่มโนบอกไปเก็บเห็บ
อืม ใช่ค่ะไม่เจอไม่เจอเมื่อวานไม่เจอเลย
ไม่เจอใช่ไหมโอเค ระวังด้วยนะ
ใช่เลยค่ะเดี๋ยวทำไม้ไว้ขี่หัวโจรก่อน
มีดก็แทงมันได้
งั้นก็ต้องไปฝึกมีดก่อนเลย
เอามีดสวนไม้ไปสิ
นี่ไงต้องลองแต่ว่ามีดส่วนปืนยังไงคะ
ฮะ
<laughs> ถ้ามีส่วนปืนนี่ทำไงครับแบบปืนระยะแบบอยู่บนรถอะ
ถ้ามีเจอกับปืนนี่ง่ายเลยอ๋อถ้าอยู่บนรถก็คงเอาไม่ได้
<laughs>
ต้องยิงเขาลงรถต่อย
แล้วถ้าเขายิงพี่โน ล้มแล้วเขาลงมาจากรถแล้วเอาไม้ตีหัวพี่โนครับ
แล้วก็ใส่เกราะรัวๆเลย
อ๋อโอเค อืมกว่ากาชาจะมานานเท่าไหร่เนี่ย
ทันแหน่ลองกาชานั่นเอง
หืม กาชามาจะขึ้นปืนค่ะไม่ไม้ไว้หาเอง เพราะปืนน่าจะหนักพี่โนว่า
ให้หนัก หนักศัตรูบำแพงเป็นล้านเลยนะ
อืมก็14 ล้านมั้งคะถ้าพี่โนจำไม่ผิด
ว่าจะขึ้นปืนสองใช่ไหม
ใช่แบบมีจุกด้วยก็14 ล้าน
ไอ้อะ ว้าย
ฮะ
อืมทำไมเสียงกระสอบแบบนั้นนะใครอะใครนะ
พี่อาวาเหรอ
ไม่รู้ครับ
<laughs>
<laughs> พักผ่อนเยอะๆนะคะเข้าใจไหม
นะพี่โนก็เหมือนกัน
ได้เลย แบบเวลานอนอยู่แต่ว่า เวลาซ้อมพี่โนมีแค่สองอันเองอะแบบตอนหลังรีรอบหนึ่งกับ เอ้ยหลังรีสองรอบแล้วก็ตอนเช้าชั่วโมงหนึ่ง ก็ได้ ทำไปเรื่อย
ทำไมดักแชทมันเด้งอะไรน่ะ มีเรื่องเหรอ
ๆฮะ
หน้ากากแป๊ะยิ้ม เอาพี่อานะอยู่
หนูต้องมาช่วยเหรอคะ ต้องไปไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องไปไหมคะเนี่ย หืม
ไม่แน่ใจอ่ะเขาไม่เรื่องอะไรเขาก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อมีโจร
อ๋อโจร
แล้วก็ ของหมดตัวเกลี้ยง
อืมคือโดนปล้นหมดตัว
พี่ฮานะโดนป้ง ไม่เป็นไรหรอกเราไปพักดีกว่า ไม่ไหวเห็นแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเราไปพักดีกว่า
อะไรอ่ะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ ทีนี้ก็ ของผ้าหนาๆนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมากินของอร่อยด้วย พักผ่อนเยอะๆวันนี้ น้องเกลทำงานหนักมากเลยนะคะเนี่ย
พี่น้องก็ทำงานหนัก
สวัสดีค่ะ
สู้ๆนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ถ้าแบบว่า พี่โนไม่มีเพื่อนหรืออะไรพี่โนบอกหนูได้นะ
ใช่เลยค่ะ
ไม่อยากให้พี่โนเหงาอ่ะ
ไม่เป็นอะไร ไม่เหงาหรอกค่ะ แล้วก็ต่างคนต่างไปทำงานของตัวเอง แล้วเวลาว่างก็มาเจอกันไงคะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย <laughs> แบบนี้ก็น่ารักดีออก ให้ความคิดถึงมันทำงานไงไม่ดีหรอ
ก็ดี
ฝันดีค่ะ อืมอะ
จะอยู่ได้ก็คิดถึง ขออีกรอบนึง
<laughs> ฝันดีค่ะ อืมอะ
สาม
เดี๋ยวเจอกันนะคะไปนอนได้แล้ว ไอเด็กหัวล้าน
ฮะ หนูต้องหัวร้านใน2 วันน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะน่ารักออก บ๊ายบายค่ะ
บายบาย ต่อไปแล้วนะ
ค่ะเจอกันนะคะ ฮึบมับเข้าให้
ไม่ไป ได้ไหม
พรุ่งนี้ก็มาเร็วๆเลยสิคะ
ได้
โอเคเจอกันค่ะ
เจอกันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝันดีนะพี่โนของเกล
สวัสดีค่ะน้องแก้วของพี่โน ไอเด็กหัวล้าน
ไปแล้วนะ
อะไรนะคะ
ไปแล้วนะ
ค่ะ เจอกันนะคะ ไอเด็กหัวล้าน